โรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคม ภายใต้การบริหารงานของว่าที่ร้อยโทณัฐรัตน์ใหญ่ผา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน และสิบเอกจรัญสุธาพจน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้กำหนดโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มงาน โดยมีผู้ช่วยบริหารงานดังนี้ 1. สิบเอกจรัญสุธาพจน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. ครูนาถสุดาใจคำ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานอำนวยการ 3. ครูยุทธศาสตร์อมรินทร์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป 4. ครูจันทิราอินตะอุทน ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ 5. ครูพงศกรสุทธศรี ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน รายละเอียดการบริหารงานทั้ง 5 กลุ่มงานได้แก่ 1. กลุ่มบริหารงานอำนวยการ ปัจจุบันโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 57 คน จำนวนข้าราชการครูย้ายออกลาออกปีการศึกษา 2563 จำนวน 6 คน จำนวนข้าราชการครูย้ายเข้าปีการศึกษา 2564 จำนวน 7 คน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นายสรัญยูศรีสุข กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา นางสาวเยาวดีพัฒสอนและนางทัศนีชัยสาร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นายนรวัฒน์กิจพานิชเจริญ และนายกีรติกรจินดาธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางสาวกมลมาศประเสริฐพงศ์และกลุ่มสนับสนุนการสอนแนะแนว นางสาวสุภาราพรเตรียมธนะ การสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาบุคลากรให้มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการจำนวน 11 ราย ประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน 6 ราย 2. กลุ่มบริหารงานวิชาการ โรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคม ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ข้อมูลณวันที่ 10 มิถุนายน 2564 ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 299 คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 445 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด 744 คน ทางด้านการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งสร้างเส้นทางอาชีพ โดยหลักสูตรสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ต้องสามารถค้นพบความถนัดและความสนใจของตนเอง ตามพหุ8ด้าน แผนการเรียนที่เฉพาะเจาะจง ทางด้านวิชาการและวิชาชีพในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มุ่งสู่การศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา หรือระดับอาชีวศึกษา เพื่อประกอบอาชีพ โดยมีหลักสูตรที่หลากหลาย ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตร จัดแผนการเรียนที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและชุมชน เพื่อสร้างเส้นทางอาชีพ ดังนี้ 1. หลักสูตรห้องเรียนภาษา ประกอบด้วย แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่น และแผนการเรียนภาษาจีน 2. หลักสูตรทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเทิง จัดสอนในสายช่าง และหลักสูตรทวิภาคีร่วมกับบริษัท CPALL จำกัดมหาชน ในรูปแบบการเรียน Work Based Learning 3. หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเชียงราย สมาคมเสริมสวยแห่งประเทศไทย จัดสอนวิชาชีพระยะสั้นให้แก่นักเรียน ได้แก่ ช่างซ่อมเครื่องยนต์เล็ก ช่างเชื่อม ช่างตัดผมชายหญิง ช่างเพ้นเล็บ ช่างสักปากสักคิ้ว แต่งหน้า และผ้ามัดย้อม ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตในระดับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบที่เพิ่มขึ้นคือรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบที่เพิ่มขึ้นคือรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ ได้ดำเนินการบริหารจัดการด้านการเงินงบประมาณอย่างเหมาะสมและเพียงพอต่อการสนับสนุนโครงการกิจกรรมต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี และสนองต่อวิสัยทัศน์พันธกิจของโรงเรียนทุกด้าน ทางกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ ได้มีการจัดซื้อครุภัณฑ์ห้องสมุด แจกสมุดหนังสือให้กับนักเรียนโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมทุกคนได้ใช้ในการเรียน และโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคม ได้รับรางวัลมาตรฐานสากลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ SCQA 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไป ปรับพื้นที่หน้าอาคาร 3 เพื่อสร้างเป็นลานจอดรถสำหรับผู้มาติดต่อราชการ ได้รับงบประมาณสนับสนุนเพื่อก่อสร้างบ้านพักนักเรียนจากมูลนิธิสิงคโปร์ไทย เป็นจำนวนเงิน 400,000 บาท ตัดแต่งกิ่งไม้ตามแนวเสาไฟฟ้าแรงสูง และป้องกันเหตุจากวาตภัย เตรียมการตามมาตรการ New Normal เพื่อป้องกันโรคโควิด-19 สร้างจุดบริการสำหรับล้างมือพร้อมสบู่ทั่วโรงเรียนจำนวน 18 จุด ทำแผงกั้นโต๊ะทานอาหารของโรงเรียน ที่จ่ายแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ ติดตั้งพัดลมอุตสาหกรรมหอประชุมโรงเรียน ปรับปรุงลู่วิ่งสนามกีฬา และทำที่กั้นสำหรับป้องกันรถยนต์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ ระบบไฟส่องสว่าง และต่อเติมตกแต่งทำสีป้ายโรงเรียน สร้างแหล่งเรียนรู้ฝึกหัดอาชีพ ธุรกิจการบริการร้านกาแฟ ปรับปรุงหลังคาศาลาอเนกประสงค์ ปรับปรุงห้องน้ำสำหรับบุคลากรและแขกผู้มาติดต่อราชการ ปรับปรุงติดตั้งระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต และระบบกล้องวงจรปิด 12 จุดทั่วโรงเรียน จัดทำป้ายบอกสถานที่ในโรงเรียน สร้างโรงจอดรถจักรยานยนต์สำหรับบุคลากร และผู้มาติดต่อราชการ ติดตั้งระบบไฟส่องสว่างกำลังสูงหอประชุมโรงเรียน 5. กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ได้มีการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคม ได้รับการดูแลช่วยเหลือด้านต่างๆ จากผู้ที่เกี่ยวข้อง และได้รับการประเมินการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดี ระบบงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด กิจกรรมส่งเสริมระเบียบวินัยคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการปลูกฝังการมีจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรม การดำเนินชีวิต และเพื่อสร้างบรรยากาศความอบอุ่น ความภาคภูมิใจให้นักเรียนกับคุณครูและเป็นภาพลักษณ์ที่ดีให้กับโรงเรียน กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและวันสำคัญของชาติ เพื่อให้นักเรียนได้รับการปลูกฝังค่านิยมที่ดีงาม มีจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรม ในการดำเนินชีวิต และเพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงวันสำคัญทางศาสนาและวันสำคัญของชาติ กิจกรรมโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครองนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจ ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมงานจราจรโรงเรียน เพื่อให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ได้รับความรู้ความเข้าใจทักษะการขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างถูกต้อง ตามหลักการขับขี่ปลอดภัย ถูกกฎจราจร กิจกรรมปฐมนิเทศ เพื่ออบรมให้ความรู้เรื่องกฎ ระเบียบ ข้อบังคับวินัย ตลอดจนถึงการปฏิบัติตัวของนักเรียนที่ต้องเข้ามาอยู่ในโรงเรียน ประวัติความเป็นมาของโรงเรียน โครงสร้างขององค์กรผู้บริหารและบุคลากร กิจกรรมสภานักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย และเพื่อให้นักเรียนมีภาวะผู้นำและเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม